สวัสดีค่ะ คนดูที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้เราก็จะปรับเปลี่ยนรูปแบบใหม่ในช่องเราสักนิดหนึ่งเพื่อไม่เป็นการทำอะไรซ้ำซากน่าเบื่อนะคะ ดังนั้นเราก็จะมาเปิดไพ่ดูแต่ละวันเกิดด้วยจันทร์โอ้ไม่ใช่จันทร์วันเกิดเนาะอาทิตย์ถึงเสาร์เกิดวันไหนก็ดูวันนั้นนะคะ เพราะปกติเราก็จะทำแต่ราศีเนาะเราคิดว่ามันน่าเบื่อ เปลี่ยนบ้างดีกว่า pick a card ก็มีละ Collective ก็มีละ เอาเกิดวันนั้นวันนี้บ้างอยู่นะคะเจ็ดวันเนาะอ่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา อันนี้ไม่ต้องอธิบายเยอะเลย เพราะคุณก็รู้อยู่แล้วว่าคุณเกิดวันอะไร แล้วก็ที่สำคัญเลย ถ้าอยากดูของคู่กรณี แล้วรู้วันเกิดคู่กรณีคุณก็ไปดูได้ด้วย มันจะไม่ได้สลับซับซ้อนเหมือนราศีอื่นๆนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วแก้เบื่อกันด้วยคอนเทนต์แบบนี้ดีกว่าเนาะ หาอะไรใหม่ๆทำบ้างนะคะ โอเค มา เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะจ๊ะ ไม่ว่าเกิดวันใดนะคะ เลือกไปเลยตามวันเกิดของคุณ แล้วก็คำทำนายนี้นะคะ จะไม่จำกัดช่วงเวลาว่าจะเป็นช่วงเดือนนั้นเดือนนี้เดือนโน้น เอาเป็นว่าคุณมาเจอคลิปนี้เมื่อไหร่คุณดูได้เลยนะคะ Timeless ไม่จำกัดเวลา ดูเมื่อไหร่ได้เมื่อนั้นนะคะ แต่เราจะอัปเดตให้ทุกเดือน ถ้าเป็นไปได้เนาะ โอเค มาเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ ที่รักทุกคนอ้ออย่าลืมนะคะ และกันชอบกันอย่าลืมกดติดตาม แล้วก็ประเด็นเลยคือ ขอบคุณทุกคนเลยที่ดูโฆษณาให้แชร์คลิปกดลงกดไลค์คอมเมนต์ทุกอย่างเลยนะคะ ขอบคุณจริงๆ โอเค มาเข้าเรื่องกันเลยนะคะ ค่ะสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ มาดูกันซิว่า วันนี้ไพ่เขามีอะไรที่อยากจะบอกกับเราบ้าง เราจะไม่เน้นนะคะว่าเป็นเรื่องอะไร เอาเป็นว่าไพ่โชว์อะไรขึ้นมา อ่านไปตามนั้นเลย ไม่ว่าจะเป็นความรักหรืออะไรก็ตามนะคะมาดูสิ คนที่เกิดวันจันทร์ คุณแม่เราก็เกิดวันจันทร์นะคะ แต่ว่าไม่อยู่แล้ว เสียไปหลายปี เกือบยี่สิบปีแล้ว เพราะฉะนั้น วันจันทร์อื่นๆ มาดูว่าดวงของคุณช่วงนี้เป็นไงนะคะ พลังงานชีวิตจะนำสิ่งใดเข้ามา ปึ้ม Page of Wands Reverse ไม่ค่อยอยากจะคุยเจาะแจ๊กับใครแบบไร้สาระว่างั้น ว้าว The Hierophant Upright นะคะ เป๊ะเลย ถ้าตอนนี้มีคนคุยอยู่นะ เราจะบอกว่าคนคุยของคุณน่ะ ไม่อยากเป็นแค่คนคุยแล้ว <laughs> ข้อดีนะคะ ไม่อยากเป็นแค่คนคุยละ แต่เดี๋ยวเราจะแตกประเด็นให้เป็นสองอย่างดีกว่า เพราะไพ่มันออกไปไปสองทางได้นะคะ Five of Pentacles Reverse ว้าว เลิศมากวันจันทร์ ดีจริงๆ เป็นวันแรกคลิปแรกของคอนเทนต์นี้ที่อัดคลิปแล้วก็ไพ่ออกมาค่อนข้างดีนะคะ Six of Cups Reverse รัดเลย เดี๋ยวเราจะมาบอกว่าเป็นอย่างไรนะคะ Judgment Judgment Upright คุณขา วันจันทร์ ไพ่คุณดีมาก จริงๆ นะจ๊ะ ไม่ได้หลอก <laughs> แล้วก็ Three of Cups Reverse นะคะ เลิศมาก อ่า แล้วก็ The Fool Reverse หลายๆ คนรอบๆตัวคุณอยากจะบอกคุณว่าวันจันทร์ อย่าไปกังวลกับสิ่งใดเลย อย่าไปกลัว ถึงแม้ว่าในอดีตที่ผ่านมาอาจจะไปเจอเรื่องไม่ดีมานะคะ แต่อย่าลืมว่ามนุษย์ทุกคนไม่ได้เหมือนกันหมด นี่คือสิ่งที่คนรอบๆตัว ณ ปัจจุบันอยากบอกกับคุณนะ Page of Swords Reverse นะคะ ดูเหมือนคุณจะไม่ค่อยอยากยุ่งวุ่นวายกับใครจริงๆนะช่วงนี้ อ่ะ แล้วก็ Queen of Pentacles Reverse เอาตัวเองฝังไว้ที่งานว่างั้น ฝังไว้กับงานไม่อยากคิดอะไรมาก แล้วก็ The Hangman Upright โอเคไพ่กำลังอยากจะบอกชาวชาววันจันทร์ว่าชาววันจันทร์ มันก็ปกติแหละ คนเราถ้าเราไปเจอเหตุการณ์แย่ๆมา เราก็ไม่อยากจะนึกถึงมันมาก แต่ณปัจจุบันนี้เลยเหมือนคุณกำลังเอาจิตใจเอาพลังงานของตัวเองไปฝังไว้กับงาน โดยการที่ทำงานเยอะๆ เพื่อที่ทำให้คุณไม่ต้องไปนั่งคิดถึงเรื่องโน้นเรื่องนี้ ถามว่ามันดีไหมมันดี แต่ให้ระวังความเจ็บป่วยนิดนึงนะคะ เพราะเท่าที่ดูจากหน้าไพ่แล้วสิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาในชีวิตของคุณ เพียงแต่ว่าคุณอาจจะยังไม่ได้เตรียมตัวรับมันเนื่องจากคุณรู้สึกว่าที่ผ่านมา คุณไปเจอเรื่องเจ็บปวดมาเยอะมากมายเหลือเกิน เยอะจนคุณไม่อยากจะคาดหวังแล้ว แต่ถามว่าไม่คาดหวังดีไหมมันก็ดีนะคะ เพราะดูสบายๆ แต่ประเด็นเลยก็คือ ณตอนนี้มันอยู่ในจุดที่คุณไม่คาดหวังและคุณก็ปิดกั้นโอกาสของตัวเองโดยที่คุณไม่รู้ตัว นั่นมันเกิดมาจากเพราะความที่คุณ เราไม่อยากใช้คำว่ากลัว เพราะมันไม่ได้ดูเหมือนกลัว ดูเหมือนลักษณะที่คุณป้องกันตัวเองไว้แบบขีดสุดดีกว่า เพราะคุณไม่อยากเจอเหตุการณ์ซ้ำๆและพอเจอแล้วมันก็เจ็บมากประมาณนี้ดีกว่านะคะ แต่ประเด็นเลยก็คือไพ่บอกว่า ณตอนนี้เราไม่รู้ว่ามีใครอยู่รอบๆตัวคุณบ้างที่คุณพยายามอิกหนอพยายามที่เพิกเฉยทำตัวห่างเหินใส่ คนพวกนี้ถามว่าดีไหมโอเคอยู่นะคะ ไม่ถึงกับแย่ แต่ถ้าจะให้มันดีโอ้โหตามความคาดหมายเป๊ะปังอลังการก็คงจะไม่ใช่เนาะมนุษย์เราใช่ไหมดีเท่าที่เขาสามารถดีให้คุณได้ แต่ถามว่าจะมีการแทงข้างหลังทำร้ายคุณไหมยังไม่เห็นนะ ยังมีความปรารถนาดีให้กับคุณ แล้วประเด็นเลยคือชาววันจันทร์ถ้าคุณมีคดีความ หรืออะไรต่างๆที่เกี่ยวข้องกับคดีฉ้อโกงต่างๆนะคะ ทั้งตัวคุณไปทำเขาหรือเขามาทำคุณไม่ว่าจะกรณีใดๆก็ตามที่มันเกิดมาจากความไม่เข้าใจ นั่นแหละค่ะ คุณจะแก้ไขตรงนี้ได้ และจะแก้ไขได้ดี เพียงแต่ว่าในกรณีถ้าเขามาโกงคุณนะคะ ถ้าทุกอย่างมันผ่านพ้นไปด้วยดีแล้วเขามาขออภัยคุณแล้วกลับมาเป็นเหมือนเดิมไพ่แนะนำอย่าเอาคืนเอาคืนมาไม่ได้ปล่อยเขาไปเลยให้เขาไปข้างหน้าเลยแต่ในกรณีที่คุณบังเอิญไปทำเขาโดยที่คุณไม่รู้ตัวอย่างเช่นอย่างที่เราพูดมามันมีการเข้าใจผิดเกิดขึ้นนู่นนี่นั่นนั่นนี่แล้วเขาก็มาฟ้องเราอะไรอย่างเงี้ย ในกรณีนี้ คนที่เขาทำร้ายคุณโดยการฟ้องคุณเพราะคิดว่าคุณไปโกงเขาหรืออะไรก็ตามแต่นะคะเขายังต้องการคุณกลับคืนมาและทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันดีดังเดิมดังนั้นแล้วเราไม่ทราบว่าตอนนี้ชาวคนที่เกิดวันจันทร์นะคะไปเจอปัญหาอะไรมาแต่ประเด็นเลยก็คือ ถ้าคุณทำงานอยู่ตอนนี้แล้วคุณยังไม่ได้เซ็นสัญญางานใดๆหรือต้องการจะไปทำงานที่ใหม่ๆโอกาสที่จะได้งานที่ดีมากๆมีสูงมากและโอกาสที่จะได้เซ็นสัญญารับค่าจ้างที่มันเหมาะสมกับตัวคุณก็มีสูงเช่นกันในขณะเดียวกันนะคะตัดมาที่เรื่องความรักบ้าง ถ้าคุณไปเจอความรักที่มันห่วยมากๆมาก่อนโดนเอาเปรียบต่างๆนานาทอดทิ้งให้คุณอยู่ในความรู้สึกเหมือนมีความสัมพันธ์แต่เหมือนอยู่คนเดียวนึกออกไหมเหมือนเป็นแฟนกับตัวเองหรือถ้าแต่งงานไปแล้วก็เหมือนแต่งงานกับตัวเองในขณะที่ตัวเขาหายไปไหนก็ไม่รู้ไปทำอะไรอยู่ก็ไม่รู้ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะไพ่บอกว่าให้ปล่อยวางถ้ายังไม่ได้เลิกกันนะคะโอกาสที่มันจะดีกลับคืนมามีสูงมากๆเลยเพราะเขาจะเริ่มรู้สึกตัวแล้วว่าสิ่งที่เขาทำกับคุณมันไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่นะคะแต่ในกรณีที่เลิกกันไปแล้วนะคะ พลังงานค่อนข้างดีนะตัวคุณเองคุณค่อนข้าง move on ได้ดีในระดับหนึ่ง แล้วอย่างที่บอกไปถ้าตอนนี้มีคนเข้ามาสนอกสนใจคุณแล้วคุณก็ไม่ได้จะคุยกับเขามากมายนักนะคะคนที่เข้ามาณปัจจุบันนี้คือเข้ามาแล้วยกเว้นแต่คนที่ยังไม่มีใครเข้ามาเลยอนาคตอาจจะมีหรือไม่ก็รอดูวันจันทร์ถัดไปอาจจะตรงกับคุณมากกว่านี้แต่ณตอนนี้เลยถ้ายังไม่มีอาจจะมีเข้ามานะคะและจะเป็นคนที่เข้ามาไม่ได้เพื่อมาหวังเรื่องสิบแปดบวกหรือเข้ามาฉกฉวยโอกาสดีๆจากคุณไม่ได้เข้ามาเอาเปรียบนั่นแหละง่ายๆเลยแต่มันจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ค่อนข้างดีเลย์ค่อนข้างช้าไปสักนิดหนึ่งเพราะอะไร นั่นเป็นเพราะความระวังตัวในตัวคุณเองนั่นเองเราถึงได้บอกว่ามันอาจจะมีคนที่เขาสนใจคุณเขาพยายามจะคุยจะพูดจะคุยเพื่อที่จะยกระดับความสัมพันธ์ให้มันสูงขึ้นไปอีกแต่ด้วยตัวคุณเองไปเจออะไรที่คุณรู้สึกว่า คุณยังไม่พร้อมที่จะเจ็บอีกรอบหนึ่ง หรือ เราจะใช้คำว่ากลัวกลัวไปก่อนก็ได้แต่ถ้าถามว่ากลัวไหมหมายถึงกลัวโดยรวมๆนะยังแต่คือใช้คำว่ากังวลดีกว่า กังวลไปก่อนว่ามันอาจจะเกิดขึ้นอีกเพราะฉะนั้นแล้วไพ่บอกว่าอย่าเพิ่งกังวล ไม่ได้หมายความว่าไหนๆก็เคยเจ็บมาแล้วให้เจ็บรอบสองรอบสามรอบสี่ไม่ใช่นะคะ เพียงแต่ว่าคุณเคยเจ็บมาแล้ว คุณมีประสบการณ์แล้ว แล้วไอ้ประสบการณ์ที่ผ่านมาจะเป็นตัวช่วยบอกคุณเองว่าใครเข้ามาแบบไหน เพราะฉะนั้นไพ่บอกว่าให้ลองเปิดใจดู เพราะโอกาสที่คุณจะได้พบเจอความรักที่ดี มีสูงมากๆเลยนะคะ ณ ตอนนี้ปัญหาใหญ่เลยที่น่ากังวลที่สุดกลัวคุณจะเจ็บจะป่วย ดังนั้นเบาๆสักหน่อยเนาะเรื่องการทำงานทำการทำได้ แต่อย่าลืมหาเวลาพักผ่อนด้วยนะคะ อ้าวแม่มีอะไรติดตามมาเพิ่มเติม โอ้ The Hermit ดูว่าไม่อยากจะยุ่งกับใครจริงๆช่วงนี้ ไพ่การสื่อสารนะ ดับสนิทเลยของคุณ เพราะฉะนั้นสำหรับคนที่ดีลอยู่กับคนเกิดวันจันทร์แล้วเข้ามาดูคลิปนะคะ ถ้าเขาเงียบไป กรุณาให้พื้นที่เขาก่อน ให้เขาได้ไปคิดทบทวน แล้วก็ชาร์จพลังงานอยู่เงียบๆคนเดียวก่อนเนาะอย่าเพิ่งไปกวนนะคะ อ่ะ มาคนเกิดวันจันทร์เรามาดูไพ่ต่อไปนะคะ โอเค Nine of Pentacles คุณกำลังพัฒนาตัวเองอยู่เงียบๆไปอย่างช้าๆ แต่ดีขึ้นเรื่อยๆ ในขณะเดียวกัน คุณก็เริ่ม move on จากอดีตที่มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ในชีวิตของคุณออกมาได้เรื่อยๆอีกนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วการที่คุณอยู่เงียบๆคนเดียว หรือคนที่เข้ามาส่องชาว ชาวคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ แล้วคุณรู้สึกเขาอยู่เงียบๆ เพราะฉะนั้นมันเป็นทิศทางที่ดีแล้วค่ะ ปล่อยให้เขาจัดการตัวเองไปก่อน เพราะเท่าที่ดูคือเขามาถูกทางแหละ เพียงแต่มันจะต้องใช้เวลาหน่อย ซึ่งบางทีมันก็จำกัดช่วงระยะเวลาไม่ได้นะ ว่าใครจะ move on ทำใจจากเรื่องนั้นเรื่องนี้ได้เมื่อไหร่ ตอบไม่ได้เลยจริงๆ เพราะมันไม่มีอะไรเป็นตัวกำหนดระยะเวลาได้บนโลกนี้ เราถึงเวลาดูดวงเราถึงจะไม่ให้คนมาถามเรื่องระยะเวลา เพราะมันตอบไม่ได้จริงๆนะ อ้าว มา มีอะไรเพิ่มมาจ้า วันจันทร์ Temperance Upright เราดูคุณใจเย็นมาก และคุณกำลังใช้ความพยายามอย่างสุดความสามารถในการที่พัฒนาตัวเองและดึงตัวเองออกมาจุดที่คุณรู้สึกว่าคุณขาดแคลนสุดๆ ขาดแคลนในที่นี้เป็นไปได้หลายสิ่งหลายอย่าง บางคนขาดแคลนทุนทรัพย์เงินทอง ขาดแคลนเวลา ขาดแคลนความรัก คือแล้วแต่สถานการณ์ชีวิตของแต่ละบุคคลนะคะ อันนี้ตอบไม่ได้ว่าใครขาดแคลนอะไร เพราะฉะนั้นตัวคุณเองที่คุณเกิดวันจันทร์เท่านั้นคุณจะรู้ว่าสิ่งที่คุณพยายามทำให้มันเติมเต็มขึ้นมามันคืออะไรนะ แต่เราคิดว่ามันเป็นช่วงระยะเวลาที่คุณค้นหาตัวตนของตัวเองด้วยนะจุดนี้ เพราะจากหน้าไพ่แล้วดูคุณพยายามไปอยู่ในจุดที่มองทุกอย่างให้มันกว้างมากขึ้น เพื่อที่คุณจะได้รู้จุดจริงๆว่าตรงไหนที่มันขาดแคลนบ้าง เพราะฉะนั้นคนที่เกิดวันจันทร์มาถูกทางแล้วค่ะ เป็นกำลังใจให้นะคะ สู้ต่อไปเรื่อยๆเนาะ อ้าว มาอีกสองใบสุดท้าย ถือว่าโอเคมากๆเลย อ่ะ Nine of Swords Reverse ว้าว เลิศค่ะ เป็นอะไรที่ดีเลย ความตึงเครียดต่างๆในชีวิตกำลังจะลดลง ความขาดแคลนก็กำลังจะลดลงไปอยู่ในจุดที่เริ่มมีเข้ามาบ้างแหละ เงินทองเงินทองเนาะ อีกหนึ่งใบนะคะ Justice ซ้อนกันสองใบเลยคุณเอ้ย ไม่ว่าใครจะไปทำอะไรก็ไว้กับคุณนะคะ ที่มันไม่ยุติธรรมนะคะ คุณจะได้รับความยุติธรรมนั้น เพราะสวรรค์มีต้า นะ กองสีไม่กองสีสิพูดผิดคนเกิดวันจันทร์ แล้วอย่าไปทำร้ายคนอื่นนะคะ เนาะแล้วถ้าเคยไปทำร้ายมา อย่าเอาตัวเองไปเป็นเหยื่อ ยอมรับมันแล้วก็แก้ไขมัน ถ้าแก้ไขไม่ได้บอกตัวเองว่าอย่าทำซ้ำมันไม่เคยมีใครบนโลกนี้ที่ไม่เคยทำผิด เราก็บ่อย ไม่งั้นเราไม่มาอ่านไพ่หรอก เพราะอะไร เพราะเราทำเรื่องเปรี้ยวๆมาเยอะ <laughs> เบียดเบียนชาวบ้านทำตัวไม่น่ารักเยอะเลยค่ะ ดังนั้นถ้าเราไม่เคยไปเจออะไรที่มันไม่ได้เรื่องได้ราวมา เราจะเอาอะไรมาแนะนำคนอื่นถูกไหม เพราะมันไม่ได้มีประสบการณ์ตรง ดังนั้น ทุกคนเคยทำเรื่องที่มันไม่น่ารักมาก่อนในชีวิต แต่พอมาถึงจุดหนึ่งเราเติบโตเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น มีสติมากขึ้น เราก็ต้องบอกตัวเองด้วยว่า เราจะไม่ทำมันซ้ำอีกเนาะ อันเนี้ยไม่ว่าคุณจะไปทำมาหรือไม่ทำมาก็ตามนะคะ แต่ประเด็นเลยคือสิ่งต่างๆในชีวิตของคุณกำลังจะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดี ถ้าขาดแคลนเรื่องเงินทอง คุณจะได้รับเงินทอง ถ้าคุณขาดแคลนเรื่องความรักคุณจะได้รับความรัก แต่ถ้าคุณขาดแคลนเรื่องเวลาส่วนตัว อันนี้คุณต้องไปจัดสรรเอง เพราะจากหน้าไพ่ คุณเอาตัวเองไปฝังไว้กับสิ่งอื่นมากกว่าการให้เวลาตัวเองนะคะ โอเค คนที่เกิดวันจันทร์ประมาณนี้ อย่าให้มันยาวเกินไปมันจะยืดเยื้อ เอาแค่เนื้อเนื้อเน้นๆเท่านั้นพอเนาะ คุณจะได้ไม่ต้องเอาอะไรไปเติมใส่หัวตัวเองให้มันเกิดพลังงานลบๆขึ้นโดยที่ ไม่ได้ตั้งใจนะคะ โอเค อย่าลืมนะคะ รักกันชอบกันนะ วันจันทร์ อย่าลืมกดติดตามไว้เดี๋ยว เราเจอกันคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตามนะคะ อ่อนอ่อน ทำหน้าอ่อน <laughs> มีหลายคนบอกว่าหลงดวงตา เพราะเพราะฉันต้องใช้ดวงตาอ่อน อย่าลืมติดตามนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนเลยที่ดูโฆษณาให้จนจบด้วย แล้วเดี๋ยวยังไงเจอกันคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็จะมีไพ่ใหม่ๆมานำเสนอนะคะ เป็นไพ่ Affirmator ไพ่ Oracle ข้อความที่ ช่องเราทำขึ้นมาเองนะคะ มันก็จะมีตอนนี้นะ มีทั้งหมด สาม แบบเลยนะคะ แบบแรก Unspoken Love Message เป็นไพ่ข้อความจากเขาคนนั้นถึงคุณนะคะ อันนี้จะเป็นฉบับภาษาอังกฤษนะ กล่องก็จะประมาณนี้เนาะ ไพ่สำรับนี้มีทั้งหมด หกสิบสาม ใบนะคะ ข้อความก็จะเป็นประมาณนี้ เป็นภาษาอังกฤษ มี หกสิบสาม ใบราคา หกร้อยสามสิบเก้า บาทนะคะ น่ารัก ค่ะ อันนี้ด้านหลังไพ่เนาะ ส่วนด้านหน้าก็จะมีข้อความประมาณนี้นะคะ อ่ะ แล้วก็สำรับที่สองนะคะ จะเป็น Let Love Lead Message Card อันนี้เป็นด้านหลังนะคะ ด้านหลังกล่องก็คือการ์ดข้อความที่ประกอบไปด้วยความในใจจากเขาคนนั้นจำนวน หกสิบสาม ข้อความใช้ประกอบในการเปิดไพ่ทาโร่หรือเพื่อความบันเทิงหรือดูกับเพื่อนฝูงอะไรก็ว่าไปเนาะ อ่ะ หน้ากล่องก็จะประมาณนี้นะคะ เป็นน้องเหมียว อันนี้ก็มี หกสิบสาม ใบเหมือนไพ่ข้อความภาษาอังกฤษ แต่ว่า ข้อความภาษาไทยกับภาษาอังกฤษจะไม่เหมือนกันนะคะ ข้างในก็จะประมาณนี้ ข้อความจะประมาณนี้นะ อ่า หกสิบสาม ใบเหมือนกัน ขนาดเท่ากันด้วยนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นด้านหลังไพ่ก็จะเป็นรูปน้องเหมียว ถือหัวใจ น่ารักน่ารัก ส่วนอีกสำรับหนึ่ง จะเป็น Mend and Move On Message Card ก็คือไพ่ให้กำลังใจหรือเป็นไพ่ข้อความจากจักรวาล แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยากจะบอกคุณนะคะ อ่า Mend and Move On ก็คือไพ่ สามร้อยหกสิบห้า วันของการรักตัวเอง คือการ์ดข้อความที่ประกอบไปด้วยความสร้าง เอ้ย ด้วยความสร้างกำลังใจจากจักรวาลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์จำนวน หกสิบสาม ข้อความนะคะ ใช้ประกอบในการเปิดไพ่ทาโร่หรือเปิดเพื่อให้กำลังใจตัวเองหรือเปิดดูกับเพื่อนๆก็ได้ด้วยเนาะ อ่ะ อันนี้ด้านหลังกล่องนะคะ ก็จะประมาณนี้ ด้านหน้ากล่องก็จะเป็นรูปคนนอนกอดอยู่กับแมวเหมียวฟังเพลงใช้ชีวิตมีความสุขเนาะ อ่ะ แล้วก็ไพ่ก็หน้าตาจะประมาณนี้นะคะ ข้อความเป็นภาษาไทย ไพ่ทั้งสามสำรับข้อความไม่เหมือนกันนะคะ ไม่เหมือนกันเลย ทั้งสามสำรับก็จะแตกต่างข้อความกันไป น่ารัก อ่ะ ราคาเท่ากันนะคะ หกสิบสาม ใบราคา หกร้อยสามสิบเก้า บาทเท่ากัน ด้านหลังก็จะประมาณนี้เนาะ โอเคนะคะ ถ้าสนใจติดต่อไลน์ ทักมาเลยนะคะ สั่งซื้อได้เลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนเลยเนาะที่สนับสนุนกันมาโดยตลอด แล้วก็เดี๋ยวจะพยายามทำไพ่แบบใหม่ๆออกมา ตอนนี้กำลัง ทำไพ่ทาโร่อยู่ แต่ยังไม่เสร็จ เดี๋ยวคิดว่าเร็วๆนี้คงจะมีออกมาให้ชมกันนะคะ ยังไงก็ขอบคุณมากๆนะสำหรับการสนับสนุน บ๊ายบายค่ะ